เปิดหน้าใหม่เนเงินเจตรินหลังลงทุนศัลยกรรมตา2ชั้นเปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับเนเงินเจตรินศรีสังที่ออกมาประกาศว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับครูเบียร์ดาวติ๊กต็อกซึ่งทำเอาชาวเน็ตแห่ฟินจิกหมอนกันเพราะลุ้นกันอยู่นานว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะเปิดตัวและต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านของเนเงินเจตรินนั้นเปิดตัวกับครูเบียร์ก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะช่วยกันทำมาหากินมีงานเข้าแบบรัวๆเรียกได้ว่าปังทั้งเรื่องงานและเรื่องของความรักเลยทีเดียวล่าสุดทางด้านของเนเงินเจตรินก็ได้อัปเดตความปังด้วยการทำศัลยกรรมตา2ชั้นซึ่งงานนี้เจ้าตัวได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าตาสวยด้วยมือหมอในขณะเดียวกันทางด้านของแฟนสาวครูเบียร์ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปอัปเดตหน้าใหม่ของเนเงินเจตรินให้ได้ชมกันแบบชัดๆอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ